Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
บัดนี้คณะธรรมราตรียาตาได้มาปรากฏกาย อยู่บนพระคันธกุฎีของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ได้ประทับอย่างรื่นรมเบิกบานพระฤทัย ณ พระคันธกุฎีซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ ผู้ที่เป็นยอดแห่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็สมควรที่จะมาประทับอยู่ณสถานที่เป็นยอด นั่นก็คือยอดเขาคิชฌกูฏซึ่งตระหง่านตั้งมองมาจากที่ไกลก็เห็น พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ชื่อว่าเป็นอสโมอปติปุคโร เป็นผู้ไม่มีใครเสมอเหมือนเทียมเท่า ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ ทั้งในมนุษยโลกเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีใครจะเทียมเสมอกันกับพระองค์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะได้เลย ครั้งสมัยที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณโคนต้นไทร ได้ทรงพระดำริว่า บุคคลผู้ปราศจากความเคารพยำเกรง ย่อมอยู่อย่างทุกข์ร้อนในภายหลัง เราควรที่จะเคารพยำเกรง ใครใดดีหนอ ในมนุษยโลกเทวโลกมารโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เราพิจารณาเห็นว่าไม่มีผู้ใด จะเทียมเสมอเรา ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะได้เลย เราไม่เห็นบุคคลใดที่ควรแก่การเคารพยำเกรง ถ้าเช่นนั้นเราควรเคารพธรรมที่เราตรัสรู้นี้แล้วแล ครั้งนั้นท้าวสัมมดีพรหมได้ทราบพระดำริของพระผู้มีพระภาค พลันอันตรธานจากพรหมโลกมาปรากฏอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค พนมกรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนั้นเป็นอย่างนั้นข้อนั้นเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าในอดีตเคารพพระธรรม พระพุทธเจ้าในอนาคต เคารพพระธรรม แม้พระพุทธเจ้าในปัจจุบัน ก็ควรเคารพพระธรรมเช่นเดียวกัน แม้ว่าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้ชื่อว่าเป็นอสโมอปติปุคโรเป็นผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ในมนุษยโลกเทวโลกมารโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ตาม แต่กระนั้น พระองค์ก็ยังหาสิ่งที่ควรแก่การเคารพยำเกรง เพราะทรงรู้ว่าบุคคลผู้ปราศจากความเคารพยำเกรงย่อมถึงความเดือดร้อนใจในภายหลัง และพิจารณาเห็นว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้น ควรแก่การเคารพยำเกรง ธัมโมเวครุกาตโพ พระธรรมแลเราตถาคต ก็เคารพยำเกรง ดังนั้นเรามาอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ นอกจากจะถวายความเคารพบูชาสักการะองค์พระบรมศาสดาแล้ว เราก็เจริญรอยตาม พระยุคลบาทของพระองค์ด้วยการเคารพพระธรรม คือ ให้ไปตั้งมั่นอยู่ในธรรม ดังที่พระองค์ตรัสบอกสอนชี้แจงว่า ธรรมทีปาธรรมสรณาภิกขเวอนัญญสรณา ดูก่อน ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมเท่านั้นประเสริฐทั้งในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า จะเป็นที่พึ่งให้แก่เราอย่างแท้จริง การที่เราได้ยาตรา ตามรอยพระยุคลบาทของพระบรมศาสดา ก็เพื่อที่จะบูชาสักการะพระองค์ เพิ่มพูนบุญกุศล เพื่อให้เรานั้น ได้มีบุญกุศลติดตามไปในภพภูมิข้างหน้า องค์พระบรมศาสดาได้ชื่อว่าเป็นยอดแห่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งจะกล่าวได้ว่าพระองค์นั้น มิได้ชื่อว่าเป็นเทวดาและมนุษย์เลย ดังเมื่อ เหตุการณ์ครั้งหนึ่ง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จพุทธดำเนินทางไกลระหว่างเมืองอุกกัฏฐะกับเมืองเสตพยะ แม้โทนพราหมณ์ ก็เดินทางไกลระหว่างเมืองอุกกัฏฐะกับเมืองเสตพยะเช่นเดียวกัน โทนพราหมณ์ ได้เดินติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้ามาแต่ไกล ได้เห็นวงจักรในรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีพันซี่สมบูรณ์ด้วยกงและดุม ประดับด้วยลักษณะการทุกอย่าง รำพึงว่าโอ สิ่งที่ไม่เคยมีกลับมามีขึ้น ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆรอยเท้านี้ ไม่น่าจะเป็นรอยเท้าของมนุษย์ พระผู้มีพระภาคเสด็จลงข้างทางประทับที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ประทับนั่งสมาธินิ่งพระวรกายตรงดำรงพระสติไว้มั่น โทนพราหมณ์เห็นพระผู้มีพระภาค เสด็จลงข้างทางประทับที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ประทับนั่งเข้าสมาธิพระวรกายตรงดำรงพระสติเอาไว้มั่น พระอินทรีย์สุวิวันผุดผ่อง พระฤทัย สงบเยือกเย็น บ่งบอก ถึงความสงบอย่างยอดเยี่ยม บ่งบอกว่าผ่านการฝึกฝนอบรมตนมาอย่างดีเลิศ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ท่านผู้เจริญเป็นเทวดาใช่ไหม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ เรามิได้เป็นเทวดา ท่านผู้เจริญเป็นคนธรรพ์ใช่ไหม ดูก่อนพราหมณ์เราไม่ได้เป็นคนธรรพ์ ท่านผู้เจริญเป็นยักษ์ใช่ไหม ดูก่อนพราหมณ์เราไม่ได้เป็นยักษ์ ท่านผู้เจริญเป็นมนุษย์ใช่ไหม ดูก่อนพราหมณ์เราไม่ได้เป็นมนุษย์ โทนพราหมณ์ยิ่งฉงนสงสัย ทูลถามพระผู้มีพระภาคต่อไปอีกว่า ข้าพเจ้าถามท่านว่าท่านเป็นเทวดาใช่ไหม ท่านตอบว่าเราไม่ได้เป็นเทวดา ข้าพเจ้าถามท่านว่าท่านเป็นคนธรรพ์ใช่ไหม ท่านตอบว่าเราไม่ได้เป็นคนธรรพ์ ข้าพเจ้าถามท่านว่าท่านเป็นยักษ์ใช่ไหม ท่านตอบว่าเราไม่ได้เป็นยักษ์ แม้ข้าพเจ้าถามท่านว่าท่านเป็นมนุษย์ใช่ไหม ท่านก็ยังตอบว่าเราไม่ได้เป็นมนุษย์ ตกลงท่านผู้เจริญเป็นอะไรกันแน่ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์เราพึงเป็นเทวดาเราพึงเป็นคนธรรพ์เพราะกิเลสอาสวะเหล่าใด กิเลสอาสวะเหล่านั้นเราละได้แล้วตัดรากถอนโคน กระทำให้เป็นประดุจตาลยอดด้วนที่ไม่งอกไม่เกิดขึ้นอีกได้ต่อไปเป็นธรรมดา เราพึงเป็นยักษ์เราพึงเป็นมนุษย์เพราะกิเลสอาสวะเหล่าใด กิเลสอาสวะเหล่านั้นเราละได้แล้วตัดรากถอนโคน กระทำเป็นประดุจตาลยอดด้วนที่ไม่งอกไม่เกิดขึ้นอีกได้ต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนพราหมณ์ ดอกอุบลดอกปทุม ดอกบัวขาวเกิดในน้ำเจริญเติบโตขึ้นในน้ำแต่อยู่เหนือน้ำ น้ำไม่ได้แปดเปื้อนฉันใด เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน เกิดในโลกเจริญเติบโตขึ้นในโลกแต่อยู่เหนือโลก โลกไม่ได้แปดเปื้อนเรา เพราะฉะนั้นพราหมณ์ ท่านจงทรงจำเราเอาไว้ว่า เป็นพระพุทธเจ้าเถิด พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสประพันธ์เป็นพระคาถาต่อไปอีกว่า ความเป็นเทวดาความเป็นคนธรรพ์ที่เที่ยวไปท่ามกลางเวหาส พึงบังเกิดมีแก่เราเพราะกิเลสอาสวะเหล่าใด หรือ เราพึงเข้าถึงความเป็นยักษ์ความเป็นมนุษย์ เพราะกิเลสอาสวะเหล่าใด กิเลสอาสวะเหล่านั้นของเราสิ้นแล้ว ถูกเรากำจัดเสียแล้วกระทำไม่ให้เป็นข้อผูกพัน ดอกบัว เกิดในน้ำแต่อยู่เหนือน้ำน้ำไม่ได้แปดเปื้อนฉันใด เราก็อยู่เหนือโลกโลกไม่ได้แปดเปื้อนเราฉันนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ยถาปิอุทเกชาตังบุญดริกังปวัตติโนปริมปติโตเยนะสุจิคันทังมโนรมัง ดอกบัวก่อเกิดขึ้นในชลาลายแล ชูดอกบานสครานตาสับพลั่งล้ำ ช่างชวนชื่นหนักหนาหนอดอกบัวเอ่ย บัวคลี่ไม่เปียกน้ำน่าต้องเชยชม แต่เทวจะโลเกชาโตพุทโธโลเกวิหรติ โนปริมปติโลเกนะโตเยนะปทุมังยถา องค์พุทธอุบัติขึ้นในโลกผันผ่านความทุกโศกสางพลั้ง ไม่ติดอยู่โสโครกเลยนั่นดุจดังดอกบัวตั้งติดน้ำมีไฉน พระพุทธองค์นั้น มิได้เป็น เทวดาคนธรรพ์ ยักษ์หรือแม้แต่มนุษย์ แต่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ตื่นและเบิกบานด้วยธรรม ประดุจดังดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำ ผลิแย้มบานอยู่เหนือน้ำเมื่อเรามาเจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ควรที่จะเจริญรอยตามเพื่อนำเข้าไปสู่ความเป็นพุทธะ คือรู้ตื่นและเบิกบานโดยธรรมนั้น ไม่ใช่มาเจริญรอยตามปรารถนาเพื่อที่จะไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นคนธรรพ์ หรือแม้แต่เกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่าการนำเราไปเกิดเป็นเทวดาเป็นคนธรรพ์ เป็นยักษ์เป็นมนุษย์หรือแม้แต่ไปเกิดเป็นพระพรหม ก็ยังเนื่องด้วยกิเลส มีกิเลสอาสวะนำพาเราไปเกิด และบุคคลผู้มีกิเลสอาสวะนั้นก็บอกได้ว่า ยังเชื่อถือไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ ฉันไว้วางใจเธอแต่ฉันไม่ไว้วางใจกิเลสของเธอ เมื่อเธอ ยังดีๆอยู่ฉันก็ไว้วางใจเธอได้ แต่เมื่อเธอเกิดกิเลสราคะโทสะโมหะเมื่อไหร่ ฉันก็ไว้วางใจเธอไม่ได้ ไว้วางใจอะไรก็จงไว้วางใจแต่อย่าไว้วางใจในความเป็นปุถุชน แม้แต่ของตัวเราเอง เพราะยังไม่ปลอดภัย ดังนั้นเราควรที่จะมาเจริญตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะเป็นพุทธะ คือตรัสรู้ตื่นและเบิกบานด้วยธรรม และเมื่อได้เป็นพุทธะ หรืออนุพุทธะตามตรัสรู้ตื่นและเบิกบานด้วยธรรมแล้ว เราก็จะมีกายกายหนึ่งปรากฏเกิดขึ้น นั่นก็คือธรรมกาย ได้แก่กองแห่งธรรม เรามีรูปกาย นามกาย แต่เราถ้าไม่มา เจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่อาจยังธรรมกายกองแห่งธรรมนั้นให้ก่อเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเรามาเจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมอบรมอินทรีย์ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาให้ก่อเกิดขึ้นกระทั่งนำพาเข้าไปสู่วิมุตติความหลุดพ้น ก็จะมีธรรมกายกองแห่งธรรมเกิดขึ้น ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ได้แก่นวโรกุตตรธรรม9ซึ่งเป็นธรรมกายของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง ธรรมกายนั้นเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุคคลผู้เข้าถึงธรรมแล้วจะไม่ได้ยกย่องรูปกายหากแต่ยกย่องธรรมกาย ผู้ใดทรงไว้ซึ่งธรรมกายผู้นั้นก็ควรแก่การสักการะบูชา ยกย่องสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง ดังพระคาถาของพระนางประชาบดีโคตมีที่ได้กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อขอดับขันธปรินิพพานว่า อหังสุคตเตมาตาตวันจะวีระปิตามมะสัทธัมมะสุคทนาถะตยาชาตามหิโคตมะ ข้าแต่พระสุคตเจ้า หม่อมฉันเป็นมารดาของพระองค์ ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า พระองค์เป็นบิดาของหม่อมฉัน ข้าแต่พระโคดมบรมนาถผู้ประทานความสุขคือพระสัทธรรม หม่อมฉันเกิดขึ้นแล้วจากพระองค์ ข้าแต่สุคตพระนรเชษฐ์สุรเดชวิเศษศรี หม่อมฉันก็คือพระชนนีพระมุนินททรงทัน ส่วนองค์สิคือทัพชนกคุณปกกระหม่อมฉัน เรืองรัตอุบัติเพราะพระควันเพราะประทานพระสัทธรรม สังวัติโตยังสุคตะรูปกายโยมยาตวะ อนัตถิโตธรรมกายโยมมะสังวัติโตตยา ข้าแต่พระสุคตเจ้า รูปกายของพระองค์หม่อมฉันถวายบริบาลให้เจริญเติบโตแล้ว ส่วนธรรมกายสว่างฉานไม่มีใครตำหนิติเตียนได้ของหม่อมฉันนี้ พระองค์ทรงบริบาลให้เจริญเติบโตแล้ว อันรูปกายพระชินพุทธบริสุทธิ์สว่างล้ำหม่อมฉันประคองทนุประจำและประจงถนอมนาน ส่วนธรรมกายกนกนี้รัศมีสว่างฉาน มีพุทธองค์ทบริบาลบริบูรณ์เจริญดี มุหุตตังตัณหาสัมมนังตวังขีรังปายโตมยา ตยาหังสันตมจันตังธรรมขีรังหิปายตา หม่อมฉันถวายกสิรทานให้พระองค์ได้ทรงดื่ม ดับความหิวกระหายได้เพียงชั่วครู่ชั่วยาม แต่พระองค์ทรงยังหม่อมฉันให้ดื่มน้ำนมคือพระธรรม ดับความหิวกระหายตลอดนิจนิรันดร หม่อมฉันถวายกสิรทานบริบาลพระสงฆ์สี ดื่มดับกระหายตรวจีอาจิรังบ่ยั่งยืน ส่วนธรรมทานอุทกชนทศพลชโรมลื่น หลั่งลดระงับกมลชื่น สุขชั่วนิรันดร ตามโคตมีคาถานี้พระนางได้กราบทูลสรรเสริญธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มิใช่รูปกาย และพระนางก็ได้ยังธรรมกายกองธรรมให้ก่อเกิดขึ้น เพราะพระพุทธองค์ได้ทรงบริบาลโดยธรรม ให้พระนางดื่มน้ำนมคือพระธรรม ดับความหิวกระหายคือตัณหานั้นตลอดนิจนิรันดร พระพุทธองค์นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสุขอย่างยอดเยี่ยม ทั้งในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถามว่าพระองค์ทรงมีความสุขอย่างไร สุขของพระองค์นั้นเป็นวิมุตติสุข สุขคือหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นอิสระจากกิเลสสวะราคะโทสะโมหะได้อย่างเด็ดขาด บุคคลผู้ปราศจากกิเลสอาสวะอย่างนี้แล้วย่อมประสบวิมุตติสุข ซึ่งเป็นสุขที่ยอดเยี่ยม สุขที่สงบเยือกเย็นอย่างไม่มีสิ่งใดมาเสมอเหมือน หากว่าเราต้องการที่จะมีความสุขเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เจริญรอยตามพระองค์ด้วยการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมเพื่อทำการละกิเลสอาสวะเหล่านั้น เพื่อเราจะได้เป็นอิสระต่อจากกิเลสอาสวะเหล่านั้น ถึงวิมุตติหลุดพ้นออกจากกิเลสอาสวะเหล่านั้น และก็จะได้ประสบสุขสงบสุขอย่างแท้จริง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่บนที่ปูลาดใบไม้ ใกล้ทางเดินของโคในป่าสีเสียด เขตแคว้นอารวี ครั้งนั้นหัตถกะราชกุมาร ทรงผ่อนคลายอิริยาบถเสด็จดำเนินมา ทอดพระเนตรพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่บนปูลาดด้วยใบไม้ ใกล้ทางเดินของโคในป่าสีเสียดนั้น จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วประทับนั่งณที่ควร กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงบรรทมอย่างมีความสุขหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อย่างนั้นเจ้าชาย ตถาคตนอนอย่างมีความสุข และตถาคตก็เป็นหนึ่งในบรรดาคนที่นอนอย่างมีความสุขในโลก หัตถกราชกุมารกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราตรีในฤดูเหมันหนาวถึงคราวหิมะตก พื้นดินแตกระแหงด้วยรอยโคขรุขระ ที่ปูราดใบไม้บางร่มไม้โปร่ง ผ้ากาโสพัดเย็น และลมก็พัดมาจากที่ทั้งสี่ต้องกายเย็นจนรู้สึกหนาวสั่น กระนั้นพระผู้มีพระภาคก็ยังตรัสว่า อย่างนั้นเจ้าชาย ตถาคตนอนอย่างมีความสุข และตถาคตก็เป็นหนึ่งในบรรดาคนที่นอนอย่างมีความสุขในโลก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนเจ้าชาย ถ้าเช่นนั้นตถาคตจะย้อนถามพระองค์ในเรื่องนี้ พระองค์สามารถตอบปัญหาได้ด้วยความพึงพอพระทัย พระองค์จะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เรือนยอดของคหบดีหรือบุตรของคหบดี ที่เขาบดปูนฉาบทาอย่างดีทั้งภายนอกภายใน ชนิดลมลอดเข้าไปไม่ได้ มีประตูลงกลอนสนิทหน้าต่างเปิดปิดได้ มีเตียงปูด้วยผ้าขาวผืนใหญ่เป็นลายดอกไม้ทำจากขนแกะ ฟูกยัดด้วยนุ่นสำลีอย่างดีหุ้มด้วยหนังกวาง ข้างบนเป็นเพดานสลักภาพวิจิตรสวยงามตระการตา มีหมอนแดงวางไว้สี่ข้าง ประทีปน้ำมันส่องแสงสว่างภายในเรือนนี้ และภรรยาทั้งสี่นางก็คอยปฏิบัติพัดวีเอาใจไม่ให้ขัดเคือง พระองค์เห็นว่าเป็นอย่างไรคหบดีหรือบุตรของคหบดีนั้นนอนอย่างมีความสุขหรือ หัตถกราชกุมารกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคหบดีหรือบุตรของคหบดีนั้น ย่อมนอนอย่างมีความสุข และเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่นอนอย่างมีความสุขในโลก พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนเจ้าชาย ความเร่าร้อนทางกายก็ดีทางใจก็ดี จากกิเลสราคะโทสะโมหะซึ่งเป็นเหตุทำให้เร่าร้อนนอนเป็นทุกข์ พึงบังเกิดแก่คหบดีหรือบุตรแก่คหบดีนั้นบ้างหรือไม่หนอ หัตถกราชกุมารกราบทูลว่า ความเร่าร้อนทางกายก็ดีทางใจก็ดีจากกิเลสราคะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นเหตุทำให้เร่าร้อนนอนเป็นทุกข์ พึงเกิดแก่คหบดีหรือบุตรของคหบดีนั้นได้พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสสรุปว่า เจ้าชายคหบดีหรือบุตรของคหบดีเร่าร้อนนอนเป็นทุกข์เพราะกิเลสอาสวะเหล่าใดราคะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นเหตุทำให้เร่าร้อนนอนเป็นทุกข์ กิเลสอาสวะราคะโทสะโมหะเหล่านั้นตถาคตละได้แล้ว ตัดรากถอนโคน ก็ทำให้เป็นประดุจตาลที่ถูกรื้อถอน จนหมดสิ้นเหลือแต่เพียงภาคพื้นไม่สามารถแปลกลับกำเริบได้อีก เพราะฉะนั้นตถาคตจึงนอนอย่างมีความสุข ขอให้คณะ ธรรมรตีญาตา ได้เจริญรอยตามยุคลบาทขององค์พระบรมศาสดา ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมเพื่อที่จะละ กิเลสอาสวะราคะโทสะ หรือไม่ก็ทำให้เบาบางจางคลาย เพราะถ้าหากว่า กิเลสอาสวะนั้นเบาบางจางคลายและถึงกับบำราดขาดหายไป เราก็จะได้ประสบวิมุตติสุข แม้นเหมือนกันกับพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นสุขที่ยอดเยี่ยม เป็นสุขที่โอฬารซึ่งไม่มีสุขใด เทียบเท่าเสมอได้เพราะนั่นคือนัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขเสมอด้วยความสงบนั้นไม่มี ดังธรรมบรรยายณยอดเขาคิชฌกูฏ แห่งนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความเจริญงอกงามในพระสัทธรรมจงบังเกิดมี แก่คณะธรรมรตียาตราทุกคนทุกท่านเทอญ